สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า เด้อ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้า แปด ห้า แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ระวัง ห้า แปด สอง เด้อ แปด เจ็ด สาม แล้วก็ ห้า แปด สอง เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเรา วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เก้า เจ็ด กับ หก นะคะ ที่จริง หก กับ เก้า สี่ กับ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เนาะจับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็ แปด สี่ เก้า เนาะ หก แปด สี่ เด้ออย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี ลาวพัฒนาเด้อสามแนวทางนี้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ จับคู่ซื้อเด้อสี่ตัวกับสี่ตัวนี่